Home Around วันนี้พามาดูบ้านที่เป็นจุดเริ่มต้นของความสมบูรณ์แบบในชีวิตบนทำเลศักยภาพใกล้ห้างกับแบบบ้านในสไตล์โมเดิร์นคลาสสิกค่ะ Home Around วันนี้นะคะมาอยู่ที่จังหวัดระยองค่ะ พามาดูโครงการหนึ่งซึ่งถือว่าครบมากๆ ทั้งทำเลดี เดินทางง่าย ติดถนนใหญ่แล้วก็ใกล้กับธรรมชาติ ตัวบ้านนี้นะคะ ยังดีไซน์สวยแล้วก็ฟังก์ชันบ้านครบมากๆเลย ตอนนี้มาอยู่ที่โครงการ The Home บ้านฉางเฟส สอง จากบริษัท BENYAPHA PROPERTIES ค่ะ ตัวโครงการตั้งอยู่บนถนนสุขุมวิทบ้านฉางระยองนะคะ บนที่ดินรวมกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ไร่ค่ะ และเฟส สอง นี้มีทั้งหมด สามร้อยสาม ยูนิต เป็นบ้านแฝดแล้วก็บ้านเดี่ยว สอง ชั้นนะคะ จากโครงการนี้ค่ะ เดินทางเข้าตัวเมืองระยองก็สะดวก
ถ้าจะไปมาบตาพุดโครงการเขาก็มีทางเข้าออกด้านหลังที่เชื่อมถนนบูรพาพัฒน์เพื่อเข้านิคมมาบตาพุดได้สะดวกมากๆอีกด้วยค่ะ
และรอบๆโครงการยังอยู่ใกล้กับสถานที่ที่จะอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตได้อย่างลงตัวแล้วก็ครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรบินสันบ้านฉาง โลตัสบ้านฉาง โรงพยาบาลบ้านฉางค่ะ จะไปสนามบินอุตภเปาก็สะดวก หรือว่าจะไปมาบตาพุดก็ใช้เวลาไม่ถึง สิบ นาทีค่ะคอนเซปต์ของโครงการนี้คือชีวิตสมบูรณ์แบบเริ่มต้นที่นี่ค่ะ เพราะโครงการนะคะเขาตั้งใจให้เราเนี่ยได้ใช้ชีวิตเหมือนกับอยู่ในรีสอร์ทในทุกๆวันค่ะ นอกจากบ้านจะสวยฟังก์ชันจะครบแล้ว ยังเน้นนะคะให้เราได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติโดยพื้นที่ส่วนกลางนั่นเองนะคะ แล้วเราก็สามารถมองเห็นวิวเขาแบบเต็มๆตาเลยค่ะ และที่มาอยู่ตรงนี้นะคะ คือพื้นที่ของคลับเฮาส์ในโครงการค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นพื้นที่ของสระว่ายน้ำเป็นสระขนาดใหญ่ค่ะ ที่มีทั้งสระเด็กแล้วก็สระผู้ใหญ่แยกเอาไว้เพื่อความปลอดภัยนะคะ มีฟิตเนส มีซาวน่า แล้วก็มี Road for Runner นะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบในการวิ่งออกกำลังกาย ส่วนเด็กๆนี่เขาก็มีสนามเด็กเล่นกลางแจ้งเอาไว้ด้วยนะคะ ความปลอดภัยในโครงการค่ะ มีทั้งกล้องวงจรปิดทั่วทั้งโครงการ แล้วก็เจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เอาเป็นว่าไม่ว่าเราจะเป็นสายพักผ่อนชิลๆ ชอบออกกำลังกายสายธรรมชาตินะคะ พื้นที่ทุกพื้นที่ภายในโครงการเขาออกแบบมาเพื่อรองรับให้เราได้ทำกิจกรรมอย่างเต็มที่ค่ะ และค่าส่วนกลางโครงการนี้แค่ สิบแปด บาทต่อตารางวาต่อเดือนเท่านั้นเองค่ะ มาถึงโครงการแล้วขอพามาดูแบบบ้านสองไทป์เริ่มกันที่ไทป์ L ค่ะ หลังนี้ที่ดินเริ่มต้น ห้าสิบจุดหนึ่ง ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สองร้อยยี่สิบสาม ตารางเมตร ฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว แล้วก็ สอง ที่จอดรถค่ะ บ้าน Type L ค่ะ เข้ามาเราจะเจอกับโถงต้อนรับนะคะ พื้นที่ตรงนี้ space กว้างค่ะ ผนังฝั่งหนึ่งจะบิวเป็นตู้เก็บรองเท้าก็ได้นะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็ติดกระจกเต็มบานเอาไว้ตรวจความเรียบร้อยก่อนออกจากบ้านเหมือนในบ้านตัวอย่าง มีที่นั่งสำหรับถอดแล้วก็ใส่รองเท้าไอเดียดีค่ะ พอถัดเข้ามาด้านในของแบบบ้าน Type L นะคะ การออกแบบชั้นล่างของเขาเนี่ยนะเขาออกแบบให้เป็น Open Plan นะคะ มันก็จะมีความ flexible ในพื้นที่นั่นเองนะคะ จะจัด living บริเวณนี้เหมือนในบ้านตัวอย่างนะคะ ส่วนด้านหลังก็วางโต๊ะกินข้าว สี่ถึงหก ที่นั่งก็ได้ หรือว่าบางบ้านนะคะ ถ้าอยากจะให้พื้นที่ตรงนี้เปิดโล่ง ส่วนของ living การจัดวางโซฟาอาจจะขยับเข้าไปข้างในหน่อย อันนี้ก็อยู่กับไลฟ์สไตล์ของเจ้าของบ้านไม่ชอบนะ พอเข้ามาข้างในมันเปิดโล่งแบบนี้ เราสามารถจะจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้ตามความชอบของเราได้เลย ช่วงไหนเราเบื่ออาจจะปรับเปลี่ยนมุมต่างๆก็ได้นะคะ แบบบ้าน Type L อะค่ะ ยังให้ความสำคัญในเรื่องของแสงสว่างจากธรรมชาตินะคะ มีประตูกระจกสไลด์บานใหญ่หลายตำแหน่งด้วยกันนะคะ เปิดโล่งออกไปค่ะ จะเห็นพื้นที่สวนของด้านข้างบ้านแล้วก็ด้านหลังบ้าน ถ้าบ้านไหนที่ชอบทำสวนตกแต่งแล้วก็เหมาะมากๆเลยค่ะ ส่วนพื้นที่บริเวณนี้ถ้าจะไม่ built-in แบบในบ้านตัวอย่างนะคะ ปรับเปลี่ยนให้เป็น pantry เป็นพื้นที่จัดเตรียมอาหารในบ้านลงตัวมากๆ เขาออกแบบมาให้ห้องครัวค่ะ อยู่ใกล้กับโซนของ dining นะคะ ครัวที่เนี่ยก็ยังจะเป็นครัวปิดนะคะ เพราะว่าบ้านไทยขนาดนี้ การทำอาหารครัวไทยอาหารหนักก็สามารถทำได้โดยที่กลิ่นไม่รบกวนในบ้านนั่นเอง เคาน์เตอร์ครัวที่เห็นเป็นรูป L shape แบบนี้นะคะ ทางโครงการมีให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเลยค่ะ และส่วนด้านหลังเนี่ยเขาก็ก่อเป็นเคาน์เตอร์ขึ้นมานะคะ ใส่ซิงค์ล้างจานเอาไว้ให้เผื่อว่าใครอยากจะแบบว่าทำอาหารอีกรูปแบบหนึ่งด้านหลังบ้านก็สามารถทำเป็นครัวไทยได้เหมือนกันค่ะ ที่ชั้นล่างของแบบบ้าน Type L นะคะ จะมีห้องน้ำ Powder Room ค่ะ เป็นห้องน้ำสำหรับแขกใช้งานสะดวก แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของความอับชื้นในห้องน้ำ เพราะว่าเขามีหน้าต่างค่ะ เราสามารถเปิดระบายอากาศได้เลย พาขึ้นไปดูชั้นสองของแบบบ้าน Type L กันค่ะ ที่ชานพักบันไดของแบบบ้าน Type L อะค่ะ เขาก็จะมีช่องแสงขนาดใหญ่ตรงนี้นะคะ เวลาเราขึ้นลงบันไดในช่วงเวลากลางวันเนี่ย แสงสว่างก็ส่องเข้ามากำลังดีก็ปลอดภัยเลยค่ะ พอขึ้นมานะคะ ด้านบนน่ะจะมี สาม ห้องนอนด้วยกัน ด้านหน้าจะเป็นห้อง Master Bedroom นะคะ แล้วก็จะมีด้านหลังกับด้านข้างที่จะเป็นห้องนอนที่สองและห้องนอนที่สาม ทุกๆห้องนอนเขามีห้องน้ำส่วนตัวหมดเลย บริเวณนี้ที่อยู่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่โซนตรงกลางของบ้านนั่นเอง จัดเป็นมุมพักผ่อนส่วนตัวสำหรับสมาชิกในครอบครัว ถ้าบ้านไหนมีของเล่นของสะสมอย่างเงี้ยค่ะ ก็บิวทั้งผนังไว้เก็บพวกของสะสมของเราก็ได้ เดี๋ยวมันจะเริ่มพาไปดูห้อง Master Bedroom กันเลยค่ะ ห้อง Master Bedroom ของแบบบ้าน Type L ค่ะ ที่นี่เวลาเปิดประตูห้องเข้ามา มันจะให้ feel เหมือนเวลาเราไปอยู่โรงแรมแบบห้องกว้างๆเข้ามา จะเจอกับโซน Walk-in Closet นะคะ บิวตู้เสื้อผ้าแบบนี้ค่ะ ตู้ใหญ่ๆได้สองตู้สูงจรดฝ้าเพดาน เก็บพวกกระเป๋าเดินทางข้าวของต่างๆได้เลยนะคะ มีหน้าต่างให้บริเวณนี้ หนึ่ง จุดเนาะ หน้าต่างนี้ค่ะ เราก็อาจจะบิวเป็นโต๊ะเครื่องแป้งเอาไว้แต่งหน้า เพราะว่าได้รับแสงจริงนั่นเองนะคะ ใกล้กันก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำในห้อง master bedroom แยกโซนแห้งโซนเปียก มีหน้าต่างระบายอากาศไว้เรียบร้อยเลย ส่วนผนังอีกฝั่งหนึ่งอันนี้นะคะ เป็นส่วนของผนังห้องน้ำเนาะ ก็อาจจะติดกระจกเต็มตัวแบบในบ้านตัวอย่างก็ได้นะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งอ่ะ ถ้าเป็นใหม่ๆก็อาจจะแบบ เจาะเอาไว้พวกวางข้าวของหรือว่าแขวนหมวกต่างๆ แขวนกระเป๋าอย่างเงี้ยได้เลยค่ะ ส่วนโซนนอนอยู่ด้านนี้ค่ะ ไอเดียการตกแต่งที่นี่ดีนะคะ ใหม่ชอบเพราะว่าเข้ากับสไตล์ของบ้านมากๆเลยค่ะ โซนนอนวางเตียงนอน King Size Queen Size วางได้นะคะ ช่องแสงและหน้าต่างมีทั้งด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังของบ้าน ห้องนี้แสงสว่างก็ส่องเข้ามากลางวันแทบไม่ต้องเปิดไฟเลย จะบิวชั้นวางทีวีแบบในบ้านตัวอย่างก็ได้ โต๊ะข้างเตียงวางได้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ส่วนห้องนอนที่สองและห้องนอนที่สามค่ะ ทั้งสองห้องก็เป็นห้องนอนขนาดใหญ่นะคะ ที่สัดส่วนห้องเนี่ยก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นักนะคะ โดยถ้าบ้านไหนเนี่ยมีสมาชิกในบ้านที่หลากหลาย อาจจะมีเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะเป็นห้องนอนของลูกก็ได้ แต่ว่าถ้าสมาชิกในบ้านไม่เยอะ จะปรับเปลี่ยนฟังก์ชันของห้องนั้นให้กลายเป็นห้องทำงาน เป็น home theater ส่วนตัว หรือว่าจะเป็นฟิตเนสส่วนตัวก็ได้เหมือนกันนะคะ และทั้งสองห้องเนี่ยเขาก็จะมีห้องน้ำส่วนตัว ส่วนรายละเอียดเล็กๆอย่างหนึ่งที่ใหม่ชอบของโครงการนี้ก็คือ เขาจะแยกระหว่างโซนแห้งแล้วก็โซน shower ไว้ให้ในพื้นที่โซน shower ค่ะ ซึ่งเป็นพื้นที่เปียกเนาะกระเบื้องที่ทางโครงการเขาให้นะคะ ก็จะมีลักษณะเนื้อค่อนข้างหยาบนะคะ ก็จะไม่ลื่นนั่นเองค่ะ ถ้าครอบครัวของเรามีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ ต้องการพื้นที่ดินและพื้นที่ใช้สอยที่เพิ่มขึ้นใหม่แนะนำแบบบ้าน type นี้เลยค่ะ กับ Type เอ็กซ์ แอล ค่ะ ที่ดินจะเริ่มต้น ห้าสิบหก ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สองร้อยสี่สิบหก ตารางเมตร ฟังก์ชันของบ้านจะเป็น สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว แล้วก็จอดรถได้ สาม คันค่ะ ที่จอดรถ สาม คันนะคะ จะเป็นการจอดแบบในร่มนั่นเองนะคะ พวกรถคันใหญ่ๆจอดได้ขึ้นลงสบายเลยค่ะ ด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะมีห้องเก็บของให้ หนึ่ง จุดนะคะ ห้องเก็บของค่อนข้างกว้างนะคะ พวกอุปกรณ์ทำสวน อุปกรณ์ล้างรถต่างๆนะคะ ก็สามารถจะเก็บในนี้ได้เลย ประตูทางเข้าเขามี สอง ทางด้วยกันค่ะ ทางหนึ่งก็คือจากบริเวณที่จอดรถตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นประตูกระจกสไลด์ ส่วนอีกทางหนึ่งก็จะเป็นประตูทางเข้าหลักซึ่งอยู่ด้านหน้าค่ะ ด้านในของแบบบ้าน Type เอ็กซ์ แอล นะคะ ที่นี่เนี่ยเข้ามาจะเจอกับโซนรับแขกที่กว้างเลยค่ะ แล้วก็รองรับแขกได้หลากหลายด้วย การจัดวางโซฟาจะเป็น L shape แบบในบ้านตัวอย่างไซส์ใหญ่ๆ ก็วางได้ลงตัวนะคะ ตรงกลางมี Coffee Table ค่ะ ไซส์ขนาดใหญ่หมายว่าเหมาะมากเลยนะคะ ที่นี่เนี่ยเขาจะมีการออกแบบนอกจากจะได้พื้นที่รับแขกขนาดใหญ่แล้ว ก็ให้โถงตรงนี้เนี่ยเป็นแบบ Double Volume สูงค่ะแล้วก็ออกแบบให้พื้นที่ living เนี่ยเขา connect กันนะคะ กับโซน dining ซึ่งเราจะวางโต๊ะรับประทานอาหาร สี่ถึงหก ที่นั่งแบบในบ้านตัวอย่างคือลงตัวมากๆนะคะ เราสามารถที่จะจอยหรือว่าทำกิจกรรมร่วมกันในระหว่างที่รับประทานอาหาร แล้วก็อีกส่วนหนึ่งอาจจะนั่งดูทีวีก็ได้นะคะ ถ้าเรามีปาร์ตี้อยากจะควบรวมพื้นที่ Indoor Outdoor เข้าด้วยกัน ตรงนี้ก็เปิดประตูกระจกสไลด์ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเชื่อมพื้นที่ Indoor Outdoor ได้เลยค่ะ ส่วนด้านหลังอะค่ะก็จะเป็นพื้นที่ของห้องครัวไทยที่นี่เป็นครัวปิดเลยนะคะ เขามีประตูกระจกสไลด์ปิดไว้ไม่ให้เราทำกับข้าวแล้วกลิ่นต่างๆ รบกวนโซนด้านในบ้าน เคาน์เตอร์ครัวที่เห็นเป็นรูปตัว L โครงการเขาให้มาแบบนี้สวยงามเลยค่ะ เราแค่เพิ่มเติมในส่วนของเครื่องใช้ไฟฟ้าพวกตู้เย็นไซส์ใหญ่ๆก็ได้ ถ้าใครอยากจะติดพัดลมระบายอากาศก็สามารถทำได้นะคะ ประตูที่เห็นนะคะ ด้านในห้องครัวเป็นประตูที่เปิดเชื่อมไปบริเวณลานซักล้างตรงนั้นเนี่ยเขาก่อเคาน์เตอร์ครัวพร้อมกับซิงค์ล้างจานทำไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เผื่อว่าใครนะคะ อยากจะใช้พื้นที่ครัวข้างหลังก็สามารถทำได้ค่ะ แบบบ้านไซส์ เอ็กซ์ แอล อะค่ะ ที่นี่เนี่ยนะคะเขาก็จะแบ่งเป็น สอง ฝั่งด้วยกันด้านในเนาะฝั่งหนึ่งนะคะก็จะเป็นโซนของ Living แล้วก็ Dining ค่ะ และเราจะเดินผ่านโถงทางเดินตรงนี้นะคะ ระยะของเขาเนี่ยกว้าง เพราะฉะนั้นแล้วผนังอย่างเงี้ยในบ้านตัวอย่างอะเขาก็บิวเป็นพวกชั้นเก็บของเก็บหนังสือ ถ้าบ้านไหนที่มีพวก art toy หรือว่าของสะสมนะคะ เราสามารถบิวได้เต็มทั้งผนังเลย ซึ่งโถงทางเดินนี้ค่ะจะนำเราไปสู่ห้องนอนที่อยู่ชั้นล่างเหมาะสำหรับผู้สูงอายุมาก เพราะว่าเราลงรถนะคะ จากโรงจอดรถเนี่ยผ่านประตูนี้ตรงเข้าสู่ห้องนอนได้เลย ถ้ามีผู้สูงอายุนะคะ ห้องนี้จะเหมาะมากๆค่ะ เพราะว่าขนาดเนี่ยกว้างจัดวางเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ๆนะคะ ได้ครบมากเลยค่ะ ถ้าไม่มีผู้สูงอายุจะปรับเปลี่ยนห้องนี้นะคะ ให้เป็นห้องทำงานเป็น home theater นะคะ หรือว่าอีกไอเดียหนึ่งอันนี้คือดีมากเลยนะ ตรงนี้ก็ทาเป็นแบบผนังสีขาว แล้วก็ยิงโปรเจคเตอร์เอาไว้ดูหนังก็ได้อีกอารมณ์หนึ่งเหมือนกันนะคะ ติดกับห้องนอนนี้นะคะเขาก็จะมีห้องน้ำไว้ให้นะคะ ห้องน้ำเนี่ยใช้งานสะดวกเลยค่ะ แยกระหว่างโซนแห้งแล้วก็โซน shower ในส่วนของพื้นที่โซน shower ค่ะ กระเบื้องก็จะเป็นลักษณะของเนื้อหยาบนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้ลื่นเวลาที่เราเข้าไปใช้งานนั่นเองค่ะ ขึ้นมาชั้น สอง ของแบบบ้าน เอ็กซ์ แอล นะคะ ชั้นนี้เนี่ยก็จะมี สาม ห้องนอน ทุกๆห้องนอนเนี่ยเขาจะมีห้องน้ำส่วนตัวให้หมดเลยนะคะ แต่อยากให้ดูบริเวณนี้ก่อน เนื่องจากแบบบ้านนี้ค่ะ ตรง living อ่ะเขาจะเป็นโถง double volume ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่เรายืนอยู่ชั้นสองเนี่ยเราก็สามารถที่จะมองเห็นด้านล่างด้วย ถ้าบ้านไหนชอบความหรูหราตกแต่งหมายว่าเพิ่ม chandelier ตรงนี้ก็สวยค่ะ ไปพาไปดูห้อง master bedroom อยู่ด้านหน้าของบ้านค่ะ เป็น Master Bedroom ที่ได้ความโปร่งจริงๆค่ะ แล้วก็เขาจัดวางฟังก์ชันของห้องไว้ได้ลงตัวมากๆนะคะหมายชอบนะ ที่เนี่ยค่ะเขาจะให้สัดส่วนของห้องพื้นที่ใช้สอยเต็มพื้นที่เลย คนที่ชอบห้องที่ไม่มีระเบียงหมายแนะนำแบบบ้านนี้เลยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะมีหน้าต่างแล้วก็ช่องแสงนะคะ ตรงนี้ก็จะยาวไปนะคะ ลักษณะจะเป็น corner window ค่ะ ก็จะเป็นกระจกนะคะ หรือว่าช่องแสงที่เข้ามุมนั่นเองทำให้เราได้รับมุมมองและทำให้ด้านหน้าเนี่ยดูกว้างขึ้น ซึ่งในห้อง Master Bedroom อะค่ะ ขนาดกว้างขวางนะคะ เราจัดวางเตียงนอน King Size มีโต๊ะข้างเตียงจะมี daybed build ชั้นวางทีวีแบบในบ้านตัวอย่าง หรือว่าจะบิวชั้นเก็บของแบบนี้คือลงตัวมากๆนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะของห้องเนี่ย เราก็บิวตู้เสื้อผ้าสูงจรดฝ้าเพดานทำ Walk-in Closet บริเวณนี้ได้เลยนะคะ ด้านนี้ก็ติดกระจกบานใหญ่แบบในบ้านตัวอย่างเอาไว้ดูความเรียบร้อยแต่งหน้าแต่งตัวสาวๆชอบมากๆนะคะ ในนี้มีห้องน้ำส่วนตัวให้ด้วย การจัดวางฟังก์ชันห้องน้ำเขาถือว่าลงตัวนะคะ แยกระหว่างโซนแห้ง โซน shower มีหน้าต่างค่ะ เอาไว้เปิดระบายอากาศลดความอับชื้นในห้องน้ำให้ได้ด้วยค่ะ ส่วนห้องนอนที่ สอง และห้องนอนที่ สาม นะคะ อยู่โซนด้านหลังของบ้าน ขนาดทั้งสองห้องเนี่ยไม่แตกต่างกันนะคะ ในห้องก็จะได้ความโปร่ง มีหน้าต่าง เปิดรับแสงธรรมชาติแล้วก็รับลมได้ดีมากๆค่ะ ทุกๆห้องนอนเนี่ยก็จัดวางเฟอร์นิเจอร์แบ่งแยกโซนต่างๆได้ลงตัว และมีห้องน้ำส่วนตัวใช้งานสะดวกเลยค่ะ และทั้งหมดนี้คือภาพรวมของ The Home บ้านฉางเฟส สอง ค่ะ ก็เป็นโครงการบ้านที่เหมาะกับทุกวัยจริงๆนะคะ ใครที่เป็นสายชิล ชอบนั่งคาเฟ่หาของกินอร่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเบเกอรี่เครื่องดื่มหรือว่าอาหารแล้วก็มีให้เลือกหลากหลายร้านเลยนะคะ ใครชอบร้านไหนก็ไปเช็คอินร้านนั้นได้เลยค่ะ ส่วนใครนะคะที่วันหยุดอยากจะชวนเพื่อนมาอยู่ที่โครงการมานั่งทำงานจิบกาแฟก็ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดชอบออกกำลังกาย ก็สามารถใช้พื้นที่ของสวนสาธารณะภายในโครงการได้เลยค่ะ จะวิ่งจะเดินเล่นจะออกกำลังกายหรือว่าให้เด็กๆมาใช้พื้นที่ของสนามก็ได้นะคะ ทั้งหมดนี้มันจะได้บรรยากาศ feel เหมือนกับเราอยู่ในรีสอร์ทส่วนตัวในทุกๆวันค่ะ และราคาเริ่มต้นของโครงการนะคะอยู่ที่ สามล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ส่วนแบบบ้าน Type L นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท ส่วน Type เอ็กซ์ แอล ค่ะที่ใหม่นั่งอยู่ตอนนี้นะคะ ราคาเริ่มต้น ห้าล้านหกแสนห้าหมื่น บาทค่ะ แล้วตอนนี้ทางโครงการเขาก็มีโปรโมชั่นพร้อมกับของแถมให้หลากหลายรายการนะคะ ไม่ว่าจะเป็น
ฟรีแอร์ทุกห้องนอน ฟรีชุดครัว built-in
แล้วก็ฟรีติดตั้งมอเตอร์ประตูรั้วไฟฟ้านะคะ ใครที่สนใจก็แวะมาได้ที่เซลล์แกลเลอรี่นะคะ สำนักงานขายตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นค่ะ วันนี้หมดเวลาของ Home Around แล้ว เดี๋ยวโครงการหน้าใหม่จะพาไปที่ไหนอย่าลืมติดตามชมนะคะ รายละเอียดของโครงการนี้จะแปะไว้ให้ที่ข้างล่างนี้ค่ะ